เอาละครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในชุดชาติพันธุ์ล้านนาพร้อมด้วยอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับหนึ่ง Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ครับ และนอกเหนือจากนี้ขอขอบคุณนักแสดงนะครับ จากการแสดงคุณหลวงด้วยนะครับสำหรับการแสดงที่ยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้ สวัสดีครับอิงฟ้าครับ วันนี้อิงฟ้าสวยไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับอิงฟ้าที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการแสดงในรอบชุดชาติพันธุ์ล้านนาในวันนี้ครับ
รู้สึกดีใจค่ะ เอาจริงๆ ถ้าหากว่าไม่ได้มีกิจกรรมนี้เราอาจจะไม่ได้รู้ประเพณีของคนภาคเหนือ เยอะมากขนาดนี้นะคะ ก็เอ่อขอบคุณนะคะ ทีมงานพี่เลี้ยงที่ดีไซน์ชุดออกมาได้สวยงามมากๆ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ สวยมากจริงๆ แล้วก็เอ่อชื่นชมเพราะว่าเราได้เห็นแบบวัฒนธรรมเก่าๆ รวมถึงแบบว่าชุดแบบว่าไทยโบราณภาคเหนือคือสวยมากๆจริงๆ แล้ววันนี้ก็คือแบบว่าอยากจะนำเสนอออกมาให้มันมีความเป็นแฟชั่นน่ารักน่ารักเผื่อว่าแบบว่าเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่อยากจะแบบว่าเอานำมาใส่ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือกับอิงฟ้าด้วยนะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงผู้ชมที่รับชมผ่านทาง YouTube Channel ครับ ในช่วงหน้าเราจะทราบกันอย่างแน่นอนว่าจาก เจ็ดสิบเจ็ด ชุด จะเหลือเพียง สิบ คนสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้ไปต่อกับชุดชาติพันธุ์ล้านนายอดเยี่ยมสักครู่เดียวครับ